พอก่อน <laughs> ในช่วงนี้เนี่ยในช่วงดีโชว์เห็นแท็กยืนกับหายเยอะแยะเต็มแบบนี้นะฮะแน่นอนครับวันนี้มาขายปลาร้านั่นเองนะครับล้อเล่นครับวันนี้เนี่ยเรามีการโชว์นะฮะจากน้องๆโรงเรียนปัญญาวรคุณนะฮะเป็นโชว์ชุดพิเศษนะครับรับรองว่าถูกใจแน่นอนนะฮะแต่ตะกี้เนี่ย โชว์ดีดหายไปแล้วดีดผิดแน่นอนนะครับเดี๋ยวเราลองเจอกับมืออาชีพดีกว่าได้ข่าวว่าเป็นเรียกว่าเจ้าแม่แห่งการดีดไห อยู่บ้านนี่ ไม่อาบน้ำจาก shower แล้วใช้เป็นโอ่งใช้เป็นไหอาบแทนนะฮะน้องคนนี้เนี่ยสวยเซ็กซี่ขี้เล่นเป็นกันเองรักสนุกชอบปลูกต้นไม้ขับรถได้ว่ายน้ำเป็นนะครับแล้วก็เป็นมิสเรียกว่ามอเตอร์โชว์มาด้วยนะฮะยืนรถคูโบต้าทาทานะฮะล่าสุดนี่คันไถก็ยืนมาแล้วนะฮะน้องคนนี้เนี่ยนำเสนอมากครับไปพบกับน้องคนนี้ดีกว่าครับ โอ้โห เดี๋ยวเรามาทำความพอแล้ว <laughs> เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับน้องๆกันดีกว่านะครับ ชื่ออะไรคะคนสวย
ค่ะ ชื่อเพนภากาสังขพันธ์ชื่อเล่นชื่อแหวนค่ะ
อ๋อ ไม่รู้ว่าเสียงเข้าไปเดี๋ยวลองพูดซิชิดในด้วยพี่
ชิ้นในด้วยพี่
ชิ้นในด้วยพี่ ชิ้นในด้วยพี่
โอเค เสียงเข้าแล้วนะครับ เสียงเข้าใช่ไหมโอเค ต่อนะฮะ ชื่อวงว่าอะไรครับ
วงโปงลางของโรงเรียนปัญญาวรคุณค่ะ
อ้าววงโปงลางนั่นเองก็ต้องมีสาวโปงลาง
ใช่ค่ะ
น้องก็เลยเป็นสาวโปงลาง
ค่ะ
แล้วเมื่อสักครู่เห็นทำท่าแบบเหมือนก็ไล่ลำอย่างสวยสดงดงามอ่อนช้อย ไล่ลำเนี่ยมันเป็น feeling หรือว่ามันมีรูปแบบตายตัวครับ
มันไม่มีรูปแบบตายตัวค่ะ ก็บางครั้งเหมือนแบบถ้าเกิดเหมือนมีไอเดียหรือว่าต้องใช้ไหวพริบในการทำการแสดงอะค่ะ
ครับผมก็คือแล้วแต่เราแบบว่าสร้างสรรค์เลย
ใช่ค่ะ
จินตนาการเลย feeling เราล้วนๆเลย
ใช่ค่ะ
วันนี้อารมณ์ดีเต้นได้ดี อารมณ์เสียก็เริ่มแบบตีไหอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเดี๋ยวลองสอนพี่สักท่าได้ไหม
ใช่ค่ะ สอนพี่ดีดไหแล้วกันนะคะ
แบบว่า ใช่ดีดไหทำไงครับ
ค่ะ ก็จีบค่ะ จีบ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 ในไหค่ะ
เอาจีบในไหนะฮะ
จีบในไหค่ะ
ครับผม
แล้วก็ดีด ดีดขึ้นแล้วก็หงายมือออกมาอย่างนี้ค่ะ
อ๋อ
ใช่ค่ะ
อย่างนี้
ใช่ค่ะ
พี่หน้าพี่ไม่เข้ากับการรำแบบนี้เลยนะครับ นะครับแล้วใช้เวลาฝึกซ้อมนานขนาดไหนครับสำหรับวงนี้
ก็ประมาณวันถึง2 วันนะคะ
ครับผมวันถึง2วันนะฮะโอเคนะฮะเรียกว่าเป็นโชว์ที่ชุดพิเศษที่โรงเรียนนี้เนี่ยภูมิใจนำเสนอมากๆเลย
ค่ะ
วันนี้ขอบคุณน้องมากนะครับขอบคุณน้องๆทุกคนนะครับขอบคุณมากนะครับเอาละฮะนี่คือความนะฮะสวยงามนะครับในวัฒนธรรมไทยนะครับแต่นี่เป็นเพียงแค่ส่วนเดียวนะครับในช่วงนี้ครับ Teen Show นั่นเองโชว์ต่อไปนะครับเราจะได้พบกับนะฮะเรียกว่าเรื่องของด้านกีฬาและมีความสามารถแบบพิเศษและนั่นก็คือการเตะฟุตซอลเองเดี๋ยววันนี้แท็กจะลงสนามไปเตะกับเขาด้วยนั่นเองครับไปชมกันดีกว่าว่าแท็กจะยิงเข้าหรือยิงไม่เข้านะฮะแต่รับรองครับว่าสมฉายาแท็กขวาสามเหลี่ยมซ้ายเสียบเสาแน่นอนครับ เฮ้ เป็นไงบ้างครับหลังจากที่เราได้ดูความสามารถในเรื่องของศิลปะวัฒนธรรมไทยไปแล้วนะครับครั้งนี้ฮะเป็นอีกหนึ่งความสามารถของน้องๆโรงเรียน ปัญญาวรคุณนั่นเองนะครับน้องๆเนี่ยได้มาเตะตะกร้อโชว์เมื่อสักครู่นะฮะไม่ใช่ทำอะไรครับ ฟุตบอลหรือเรียกว่าอีกอย่างหนึ่งว่าฟุตซอลนั่นเองครับเดี๋ยวให้น้องเนี่ยแนะนำหน่อยว่าฟุตซอลเนี่ยมันเป็นกีฬาแตกต่างจากฟุตบอลยังไงครับชื่ออะไรครับเรา
ชื่อจิราครับ
จิระนะครับผมเป็นกัปตันทีมหรือเปล่าครับ
ครับ
นะฮะเอาไปถึงได้รับ เรียกว่าบทบาทเป็นกัปตันทีมครับ
ก็
เป็นลูกผอ.
ก็มีความชำนาญในการเล่นสูง
ยังไงครับคือเล่นบอลทุกคู่เลย
คือเล่นมานานกว่าเพื่อนอย่างเงี้ยครับ
อ๋อเล่นกว่าเครื่องนะมีเสียบ้างไหมเล่นบอลอ่ะ
ก็มีเสียมีได้บ้างครับ
อ๋อ <laughs> นะครับผม อ้าวฟุตซอลแตกต่างจากฟุตบอลทั่วไปยังไงครับ
ระหว่างสนามหญ้าสนามปูนเนี่ยครับ
อ๋อสนามหญ้ากับสนามปูนมีกฎข้อไหนที่แตกต่างกันไหมครับ
มีผู้เล่นแค่5 คนครับ
อ๋อผู้เล่นแค่5 คนแล้วไม่มีการทุ่มด้วย
ไม่มีครับ
นะฮะแล้วทีมนี้นะชื่อทีมว่าอะไรครับ
ปัญญาวรคุณครับ
ปัญญาวรคุณนะครับเคยไปแข่งขันที่ไหนมาก่อนไหมฮะ
มีครับ
ทั้งหมดนี้นี่ทุกคนนี่คือเป็นนักกีฬาประจำโรงเรียนเลยเหรอฮะ
ครับนักกีฬาครับ
อ๋อ คุณสมบัติอะไรที่จะเป็นนักกีฬาได้นอกจากหน้าตาหล่อล่ำดูมีฐานะแบบนี้แล้ว
สม่ำเสมอในการซ้อมครับ
สม่ำเสมอในการซ้อมนะฮะ
ความแล้วก็ความสนใจในการเล่นกีฬาครับ
ครับผมเราเป็นกัปตันทีมเราต้องรู้นิสัยลูกทีมแล้วคนไหนที่มาซ้อมมากที่สุดครับ
ก็จะเป็นรุ่นน้องไงครับ
นี่คือมานี่คือรุ่นน้องมาบ่อยรุ่นพี่นี่มาบ้างไม่มาบ้างใช่ไหม
ก็มีบ้างครับ
คุณสมบัตินอกจากสม่ำเสมอแล้วอะไรอีกครับร่างกาย
ร่างกายก็แข็งแรงครับ
แข็งแรงอะไรอีกครับ
ก็ สมรรถภาพสำคัญครับ
ครับสมรรถภาพทางเพศนะฮะเรื่องนี้สำคัญมากๆไม่ใช่สมรรถภาพทางร่างกายอย่างพี่แท็กตะเกียลงไปเล่นเนี่ยให้ทีมน้องเล่นแป๊บเดียวไม่ถึง10
ครับ
วินาทีโดนเสียประตูเลย เป็นความผิดของพี่หรือเปล่าครับ
อ๋อไม่ใช่ครับต้องมันมาจากส่วนมากมาจากการฝึกซ้อมครับ
ครับผมแล้วอย่างพี่เป็นนักกีฬาได้ไหม
ก็ได้ครับพี่
ก็ได้นะโอเคเดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวพี่จะมาลองมาฝึกซ้อมกับน้องๆดูแล้วกันนะครับวันนี้เนี่ยขอบคุณน้องๆมากๆเลยนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับและนี่นะครับเป็นอีกความสามารถหนึ่งนะฮะของน้องๆโรงเรียนนี้ครับปัญญาวรคุณนั่นเองครับวันนี้หมดเวลาสำหรับรายการของเราแล้วนะครับกับรายการ Rama Teen Share นะครับรายการของเรานะครับจะตอบทุกคำถามของวัยรุ่น และก็นำเสนอนะครับสำหรับความสามารถที่ดีๆนะครับของน้องๆแต่ละโรงเรียนนั่นเองครับติดตามได้นะครับทุกวันเสาร์นะครับเวลานะครับ 3 ทุ่มครึ่งนั่นเองครับวันนี้เดี๋ยวผมต้องขอ ยิงประตูนะฮะกับน้องๆไปก่อนคงจะไปยิงประตูตัวเองนะครับลาไปก่อนแล้วกันครับผมสวัสดีครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห